ยามันแล้ว <laughs> ใส่ปลาแดกก่อน
ตัวน้ำมึงนั่นน่ะมันบ่อยากส่ง
ตำกัน
มึงสิตามเบิดได้ทองเลยบ่เบิดนั่น
อืมห้าสิตำจักสองจานเพราะ
ทำนำมีแต่ผู้ชายจ้ะเขาบ่ได้มักตำหุ่ง
อืม
ว่าเขาอยากก็ตามกินมัน
ผู้ชายบ่มาตำหู
ฮะ
ตายขึ้นไปพูด
เอาโทรศัพท์เขา
ฮะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ โทรศัพท์ไป
เพลงไปเพลงมันเด้
โทรศัพท์เขา โอ้ เกี่ยวกับเกี่ยวอีเราขึ้นห้องเอาห้องกูมันโทษว่า
อ้าว
เปลี่ยนดวงใหม่กว่า
ลงไหนตรงไหนก็บ่เข้า
มีดวงเดียวนะ
บ่นี่นะลงนี่ก็ไปบ่เข้านี่ก็ได้
เกี่ยวกับเกี่ยวลีรอว่ะ
อืม
เกี่ยวลีรอแล้วเกี่ยวเนาะ
ในนั่นเราหุ่นหัวเราเกี่ยวปูลึกแค่เราเราลึกลึกเนาะ เบิ่งหาเราอ่ะ อุ้ยบ่เข้านี่รอเราเบิ่งในเกี่ยวเฮาเราอ่ะ เกี่ยวไปจ่อยจ่อยเลย
เรามาใช้
เดี๋ยว
ผู้สาวแล้วเนี่ยแล้วถือแต่
เข้าแล้วเบิ่นของมันก็บ่เข้าเรา
แค่เกี่ยวสิ
เกี่ยวน้ำเล็กน้ำเพื่อนเขาก็เอามาเกี่ยวบอกว่า
เอาเลยคือจอกคือจอกมานำนำมาอยู่
เอ๊ะไม่ได้ผู้ใดเลย
มาใช้สิ
ตัวหิวมาเนาะมาถาม
ดีมากคือคือจอกมานำอยู่ โอ้พี่ โอ้ยเหนื่อยเนาะ ตายตาย โอเค
ประตูลง
บอก
จะลงว่าเจ้าของเอาจอกไว้
คือถือมาอยู่ว่ะ
แข่งขากับมุนแท้ลมพัด
โอ้
ลมพัดแข่งลมพัดขาก็มาหมุนเด้อยากเด้กูอยากครับบ่
เฮ้ย เล่นบิวทำไมบอก
จ้ะ
คือเป็นนั่งบิวดีนี่ ไปทางไหนวะ คือมันห้องติดเขาอยู่
แม่ใบโทรมาทวงแต่กับบเดียวเบิ่งพ่อแม่
ได้ยินเสียงก็ให้แหละ บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ซองเมื่อกี้นะบ่
เออค่ะเจ้าที่เยอะนี่ ป้าแม่เจ้าป้ากับลูก
อืมมี เอาห้องพอมากินข้าวมาบ่เห็นคน
จักหลานไปใส่ติ
อืม
ไม่ก็อ่อนอ่อนครับ เป็นหนึ่งว่า
วานนี้จะหนึ่งออก
นึง
หนึ่งออก
จบ
อันป้าเขาช่วยมันยกไป พักในกระซ้ำค่ะ ไอ้บอกเผื่อยังเนาะ
โบราณคนหรอก
นี่สำนี่เหรอแทบอยู่ อ่ะกินกิน
ปากกามันโดดโอ้ย
มาเด้อ
มาแม่บอกกินก็บ่ตอนนี้ บ่แม่
อืม เนี่ยเอา
กินแม่เมย
ให้ทานอีกหน่อยนั่นน่ะ
เมย
เออกำลัง
ทำไม
เข้าไปยังนะ
ย่าง
เอาโทรศัพท์เขาโทรมา
เอาโทรศัพท์ไปที่ไหนวะ
ในของห่อเนื้อติเหนียว
เขาไปสากโทรศัพท์เลย
เอ
นั่งลงมาได้ลูก
อเอาอยู่ว่าปานอยู่นี่บ่มีแท้
เอาเขาสากอยู่เถอะ
มือมีเก่าไอ้กว่าติ
เนี่ยหมูมีไพ่วะ
พอแล้วมันไปเขียงอีนั่นสากปลาคนเลย
กินแล้วทองกับพ่อหมูจิกแซ่บ
กับหุ้งกับปลาแดกบ่แซ่บ
แก้แบบนึงคือแซ่บแท้
แซ่บแล้วเจ้า เจ้าอยากอ่ะ
กินไหมนะกินกินลูก
มามาไหม อืมกิน เขาเต็มติ๊บหนึ่งนี่นะ
เอ้ย
นี่เขา
ไม่ได้ค่ะห้อง
อืม
เอ้ยไปกินข้าวเว้ยมา
ว่าไป
มา
อัน
มีกินข้าวมา
ปั้นเขาว่ะ
มา
แล้วบอกข้าไม่ใช่นี่ว่ะ
ช่วยจูมมาให้ค่ะฮะ
เสือแอดเพิ่นได้ว่าไปปั้นเขาอำเขาหันว่ะ
พดเมื่อวานเนาะเด็กให้เนาะ ได้เลยเนาะ
ไปปั่นข้าว
อันไปปั้นเขาอำเขาแล้ว
ไม่ยังเนาะ
ไปปั่นข้าวได้ยากยังค่ะ
เอามาถามมันก่อน
หนาวน้ำอย่างอย่าง
แต่ทดลองมือซื้อเพิ่นว่ะ
เออน้ำหมูมันน้ำมันเนาะเขาบอกว่าบ่มีบอกกับมันเลย เขาบอกไปว่าซื้อสีขี้ไล่ใจพวก
นั่งลงจุบดีลูกล่ะ นั่ง
ไปห้องบ่ห้องใหญ่ห้อง
นั่งลง
อืมมันทั่วให้เนาะ
ให้จุ่มมากินนี่ได้
นี่แหละ
เออ
ตามน้อยเนี่ย
นี่เรากินกับว่ะ บ่ให้ท้องอยู่น่ะตามมาทั่วเด้อตามมาหุ่งได้ยาบ่ได้ตาม
มันมาใช่
กูตามอะไรก็
แต่มันนะ คือเดี๋ยวนะคือ
แล้วผูกเอา เอาอยู่
แล้วมันดุแล้วมันแดงเกลือ
หืม
มันดูอยู่ได้แรงทั่วกัน
อืม
ดูได้ได้ลูกชายกัน
อืม เออพอแป้งไม่เห็นทั่วเลย
เออแป้งว่า
อืม
เออกี่ว่าพระเจ้านะ
บ่แล้ว
แล้วแล้วมา หน้าได้มั้ย
กินถ่าเลย
อืม
บ่ว่าจังไงดอก
น้ำกินยังหน่อไม้กันยังหงอลูก
เห็นเห็นมันงามแล้วว่ะ
อืม
มาเข่าเลย นะ
อืมน้ำเหนียว
อืม
เอาสินะ
เขาก็แม่อารมณ์
มามา
ไม่รู้ไปกินนะกินเด้อ
อืมเห็น
ถูกแล้วนั่งจะอ่อนโหกินเนี่ย เราไม่ได้กินนะ เรากินบ่ได้
อืม อืม
กินบ่วิว เบิดไปตั้งเอาอีก
อืมอืม
มาแม่นี่
มาเอามาอืม
เขาเขา
นี่นั่งนี้
อย่างไรก็ได้เห็นด้วย
อืม
จะกระตุ้นเดี๋ยวพูดเองนะ
เดียวกัน
อืมอืม
พระเขาใกล้กันเนาะ
ประตูแล้วงับออกงับออกจะมาอีก
อืม อืมอืม
เป็นโรค
เดี๋ยวมัน
ถ้าแกเมกลายบลายให้อีนั่งเมยไปเอาแล้วเอาไม่ได้มันน่ะ
เอาอีกแล้ว
นะให้ปุ้มปุ้มอยู่ เฮ้ มาแพ้เลย
มาแซ่บ
เบ้
มาถึงแล้วเว้ย
เออ กูเรียกมามันคุณเฮียนคือยังเนาะเผาเทียนพักที มากูเลยไปเฮือนยังไม่ได้ขาย ตับเต่าก็ไม่ได้เผาจ้าเทื่อ
เจ้าจะโจ๊กยังบอก
อืม
จ้างขอกินไว้กันอยู่ฮะ
อืม
มันบ่มี
เอาเกิดใหญ่ไปตั้งมันแล้วบัดนี้
เย็นจะไปนะเบ้อเบ้อ
นี่บักเสือแล้ว
อืม
โอ้ดื้อตัวน้อย
อืม ยันเพิ่นได้ไปอยู่เมืองเวียดอยู่บักเสือนี่
อืม
ยันบ่คืออีปินเนาะ
เฮ้ เบ้อ
ผมมองอยู่ ขอท่าครับกับยำนาว
อืม
ที่ขยะอยู่
นี่เสือนี่ยังไหม
แซ่บแซ่บ
เอามาฉันจุกเดียวเลย
งานผมได้ทำเนาะ ผมบุญแม่ คือว่าชื่อว่า
แม่ไล่ตักเอาเด้อก่อนนะ
อ่ะเรื่องเอาตอนกระดูกเกลี่ยเนี่ยมันแห้ง
จะกระดูกมันเด้อ เขาบอกเลือกเอาตอนกระดูกมาให้
มันมีลมมีแรงที่ก็จะมีระวัง
ยอมอย่างยันกดมาน่ะยันบืนอีกจัก
หวะ
ว่าที่ที่ที่ห้าแล้ว
หนีวันบ่ เงาเว้ย
ที่สามที่สี่ นั่นนะ
ก็กู้ข่าวคนไทยเด้อให้ให้น้ำฮะ
จักกี่ห้อยไผ
อันจะพูดแล้วขันมามันเนี่ยแรงอ่ะ
ลมเย็นช่วยเลย
อืม แล้วหมูก็ตัดเซลอยู่
ต้องลายด้วยช่วยเลย
ตัดเองไว้ได้ยัง
ฮะ
เองไว้ตัดอ่ะ
ตัดตัวเห็นไว้
มากกว่าย่อมแบบมากกว่า
ฮะ
กว่าย่อมแบบมากกว่า
เราเฮ็ดเป็นท่อนท่อนตัดเป็นท่อนนะเห็นไว้
อืม
มันตกน้ำมาแล้วนี่
มัน
น่าเขากินตำหุ่งมันต้องเรื่อง
ย่อมเวลามันมันหมักเจ็บเดียว
ที่เขาว่า มีผู้ชายเขากินตำหุ่งหรอก <laughs> เหมือนต้องตำลาย
ให้เขากินเพชรก่อน
กินน้ำกันลูกกินน้ำกันแม่จะเอาไหม เนาะมันมันนั่งบิวมาชูกินอีกบืน เดี๋ยวยังบิวมาเช้านี่ยังกี่ปั่นกันกินกับโตจนเบิด
ของไผ่ก่อน
มันของเพิ่นน่ะนะ
ไว้ของไผ่
ดูอีเป๊ะ
เ
มันแซ่บ
เรียกบ้านมั้ง
คันนั่งห่อเดียวมันแซ่บเนาะ
บ้านตัวนี้อ่ะ
นี่กระดานจะท้อง
เนาะ อืม ไม่เห็นน้องเจ้า
ลูกลูกคน มานอนที่บ้าน
บอ
มาเช้านี่มาแม่
มาในประตู
เก่งเฮ็ดไป ฮะ
มันนี่น้ำก็ประตูมันอยู่เพื่อนท้องอะไรเดี๋ยวไปลูกสาวมันลงมาพี่ป้าเรา ชวนได้ลงมาเล่าละอายเพิ่นว่ะ
แล้ว อืมแล้วอายนะ
ปานเพิ่นบ่เคยมาว่ะ
อืม
เห็นว่าเราอาย
ไอ้คนเหรอ ไอ้คนหลายว่ะ
เราเห็นคนหลายที่เก่าไหม
ก็มีใช้มีแต่คนสวยนะบอก
บอกเคยไปหรอ ไม่ไปนะ
และกาละไม้เนาะมันก็เห็นคนมาหลายแล้วก็
อืม
อืม
ว่าว่าเกี่ยวเข่ารับจ้างแล้วว่าคนหลายแล้วว่ะ หลายช้างประกาศหาคนยังบ่มีคนว่ะ
ไปกันนั่นก็ว่า ไว้กับเขากัน
ลมที่ยังไว ยังลงไว
อยากลงหมดเลย
หมอวุ่นเราบ่จักเดี๋ยวเขาจักมาแล้วเนาะ
ว่าเขาเกี่ยวเขาไปโทรหาเขา
อ่ะกูว่าพ่อมึงโทรว่าโทรสิคือสมออยู่รวยจุ่ม
ไปโทรโทรหาเองนี่สิ
อืม หาว่าแล้ว เขาแบบคิดว่าพอตู้เราคิดว่าพวกนี้เกี่ยวเขาเราบ่โทษ
อืม
เห็นเขาสองคนหนึ่งที่ตู้
อืม
คิดว่าเขากับหลายคนติ
โทรหาหมอเอ้ยเพิ่น
เอากินลูกหลานกระดูกกระเดี่ยวนะ อืม
คิดว่าไม่
กินไหมนั่งข้าวกินไหม
มามา มา กินกิน อืมเอา
ถ้าไอ้บิวแล้วมันไม่ได้กินเผ็ดกินเค็มได้
กินกินอ่ะ
ยังกินได้บ่เนี่ย
เนี่ยคนเก่งนี่ อืมกินนะ
น้องวิวกับคนเก่งเพื่อน
ยังว่าแล้วนะ
เก่งตอนย่องเหรอ
ยาวนะ อ่ะไว้เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ละ
อ่ะ
เราเจ็บเจ็บมากแท้เด้ นี่เจ็บมากแท้เด้
ยับก่อนไม่ยัง
อืม
เจ็บเจ็บยังอ่ะเจ็บแค่เหียนบ่
เตะหันเตะนี่นะทำมันเจ็บ
เออเจ็บเจ็บคอยไม่เจ็บแล้ว
อืม
มาถึงหันถึงนี่นะเจ็บเจ็บเจ็บดีเลยเจ็บ
อืม
เจ็บมากเลย
เจ็บมากๆ
เจ็บมาก
เตะแห้งอ่ะบัดเด้อมันจะไม่เจ็บเด้อ
เลย
ๆเจ็บมากๆตัวเจ็บมากๆแค่
เด้อเตะแห้งอ่ะบัดเด้อ เห็นบ่เตะคอยบ่
เจ็บมากๆ
ตักเอาเลยเนาะ
เจ็บเจ็บมากเลย
อืมเอาไหมนะ
ตักเอาเลยอ่ะ
เออบ่ฮะเอาไหมนะ
อืม
เอาละ เล่นแบบนี้นะ
อย่าง
เล่นแบบนี้บ่ เอา
ลงมา
ไปจ้ะ เออต้นไม้เอาละเอาละ
มันยังลง
ลงนะ
บ่ลง หิน
เอาใส่จานเดี๋ยวมาล้างเอา
มันบ่ได้มันบ่ได้เป็นยา
มิมิ
อืม
อืม
อยากกิน
เอาบ่ถึงมันก็บ่
อยากกินแต่บอกว่า
อืม
บ่ลงนะ
นี่เลย
มา
กินข้าวยาไปใช่ไหม
ฮะ
อืมก็ได้นะเขาแล้ว มันแบบเผ็ดกันเลยล่ะก็ได้กิน
ในตู้แกงไม่หรอก
อืม มันเผ็ด
ข้าวกับหนึ่งเลยอุ่นบ่ได้เลยเนาะ
อืม
เหนียวเลย
น้ำมันหัวเล็กกูว่าอยู่ แบบว่าว่าธรรมดาเพิ่นเนาะ ธรรมดาแล้วไปกินบ่เบิดเพิ่นได้มันอุ่นเนี่ยบ่ได้เป็นแต่กินกิน
นั่นเนาะ อุ่นอุ่นนะ
ธรรมดา
อุ่นได้
ธรรมดา
จำนี่บ่แห้ง
เบิดข่าวพี่เด้อข่าวเด้อทางนี้เด้อ
โอ้ย
อีไรไปดิงัวบ่อีไร
อืม
เออก็มา
เอาลูกได้ยัง
เลี้ยงงัวกับเอาลูกมันเนี่ย
เออ
เออ
อยู่ดาวเทิงบ่
อยู่นะแก
โอเค
อืม
ตาย วาย
ตัวเฮ็ดอีบีเบอร์อันนี้ เปียวนี่ ที่ว่าอีไรก็มาไผเอาลูกมันแต่ว่า
ให้พ่อมันนะ
ไปพันดำไหมคะ
ตอนนำกับไปนะ
ไปให้กับไปแล้วข่าวใช่ไหม
อืม
แต่น้ำไม่ได้
เออ
มีแต่ชุมพลชาวคนนี้
ลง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 ตาราง
เอาลงได้ฮะ
ตีลงรถได้ไหมชุกลง
เจ้าบลงบลงให้มานี่นะยัน
ฮะ
ลงไปลงไป ลงไปลงไป
มัน
โอ้เล่นเลย เอาอยู่
งวดนี้ก็แล้วก็เรียกคนบ่ายบางมาเลยแบบเนาะ
อืม
มันล่มเลยฝนตก
โอ้บ่ที่ไปกัน ไปจันทราบ่ตอนนี้
แล้วแล้วแห้งเลย
อืม
จะมัดเหรอ
เออเรายังหมัดอยู่
ไม่ชมยังบ่ดีเลย ฮะ
เอาให้ที่นี่เนี่ยคอยช่างเข้าไปเละพุ่นเละพี่เละพุ่นเละพี่ขึ้นก็ไม่ตัวนี้ขึ้นก็จีราตัวนี้ไปขึ้นตัวนั้น
เอา ไม่ตู้ขึ้นมา
อืมตู้ขึ้นมาขึ้นมาน้ำ
เจ้าขึ้นมายังตูนวะเจ้าอยู่ตารางเจ้าทั้งปากเขียปากนั่นเจ้าทั้งขึ้นมาป้าเขาบ่อน
พูดว่าไปเป็น
น้อยไป
ตกไปเป็นหมด
คนถึงฮอดบ้านนี่